สวัสดีครับ
ข่าวกีฬาค่ำ เอ็น บี ที วันนี้อยู่กับผมตูนวรัตน์แล้วก็คุณแบงค์อาทิตย์นะฮะ มาอัปเดตความเคลื่อนไหวก่อนแข่งพรุ่งนี้หน่อย
ครับผมโหล่าสุดเมื่อกี้เราดูกันนะนั่ง
ไป นี่ดูดูจนก่อนเข้าข่าว ก่อนจบครึ่งแรก
ใช่ครับ
วินาทีสุดท้ายเลยนะฮะ ถ้ามีจอหนึ่งดูไปด้วยจะรายงานข่าวไปด้วยนะครับ
<laughs> ถูกต้องครับ แต่จบครึ่งแรกตอนนี้เนี่ยญี่ปุ่นนำอยู่นะ
นำอยู่ หนึ่งศูนย์
ใช่ครับ
นะครับ ก็นำทางด้านอินโดนีเซียอยู่
ใช่ครับ
ส่วนความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยนะครับ ก่อนแข่งเอเชียนคัพกลุ่ม F นัดสุดท้ายมาซาทาดะอิชิอิหัวหน้าผู้ฝึกสอน พร้อมด้วยสุพนันท์บุรีรัตน์นี่ก็ตำแหน่งแบ็คขวานะครับ ร่วมแถลงข่าวก่อนเกมกับซาอุดิอาระเบีย บอกว่าซาอุเนี่ยเป็นทีมที่มีความคาดหวังสูงมากในทัวร์นาเมนต์นี้ เราจะต้องเล่นเกมรับมากกว่าที่ผ่านมา และเกมรับของเราถือว่าทำได้ดีใน สอง เกมที่แล้ว แล้วก็เราจำเป็นต้องเล่นเกมรับอีกครั้ง พร้อมกับลุ้นชัยชนะในแมตช์นี้ซาอุดิอาระเบียเคยเป็นแชมป์มีเกมรุกที่ดุดัน มีความสามารถเฉพาะตัวที่ดี และมีเป้าหมายคือการคว้าแชมป์รายการนี้ ส่วนการเล่นรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย คือไทยเนี่ยก็ต้องดูกลุ่มอื่นด้วยว่าทีมไหนเข้ารอบบ้าง
ครับ
แต่ก็ต้องเตรียมตัวของเราเองให้พร้อม ไม่ว่าถึงตรงนั้นจะเจอใครหรือสถานการณ์จะเป็นยังไงก็ตาม การที่ตนหมายถึงมาซาดะอิชิอิซังเนี่ยนะฮะ เคยทำงานกับสโมสรในไทยลีกก็มีผลกับการทำทีมชาติไทยด้วย เพราะจะเลือกนักเตะที่เราคิดว่าเขาเนี่ยเข้าใจในแผนการเล่นของเรานะครับ
คือเหมือนกับว่าเคยร่วมงานกันมาก่อนนะครับ
คุ้นมือ อ่าเคยเจอกันในสมุทรปราการ เคยทำงานกันในบุรีรัมย์ เพราะนั้นพอเลือกนักเตะที่รู้มือรู้ใจก็ทำให้ทีมชาติไทยมาถึงจุดนี้ได้ เรามีเวลาซ้อมน้อยมาก แต่ว่านักบอลไทยมีความมุ่งมั่น ตั้งใจ อยากเล่นตามแท็กติกของทีม ทุกคนพยายามแสดงให้เห็นว่าพร้อมสำหรับการเป็นตัวเลือก เหล่านี้ทำให้ทีมชาติไทยมาถึงจุดนี้
คือด้วยความที่ทางอิชิอิเพิ่งจะเข้ามาคุมทีมเนี่ยนักเตะ
ไม่ถึงเดือน
นักเตะเองเนี่ยเขาก็ต้องแสดงศักยภาพของตัวเขาเพื่อที่จะติดทีมชาติชุดใหญ่ให้ได้
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยตั้งใจเต็มที่แน่นอนนะครับ
ถูกต้องฮะ
ข้ามมาดูทางฝั่งซาอุดิอาระเบียกันบ้างครับโรเบโต มันชินี เฮดโค้ช บอกว่าจะเป็นเกม
That are here
ที่ยากครับ
in Doha
เพราะว่าทีมชาติไทยเล่น
and support us.
ฟุตบอลกันได้ดีมาก เรามาที่นี่ด้วยนักเตะ ยี่สิบหก คนครับ เราคือทีมไม่ใช่แค่ผู้เล่นแค่ สองสาม คนเท่านั้นเราต้องเล่นหลายเกมหลายเกมนะครับในระยะเวลา สามถึงสี่ วัน เราจึงต้องการเวลาพักฟื้นนะครับจากการเล่นที่ถี่ขนาดนี้ ส่วนเรื่องโอกาสที่จะต้องเจอกับทีมแข็งๆในรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย เอาอย่างนี้ครับ คือผมจะแจ้งอย่างนี้ก่อนคือ ถ้าสมมุติในกรณีที่ซาอุดิอาระเบียเข้าเป็นที่หนึ่งของกลุ่มเนี่ย
ครับ
อาจจะต้องเจอ กับญี่ปุ่นที่
That uh, will be a very tough game because Thailand
เป็นทีมอันดับ สอง
ของกลุ่ม
ของกลุ่ม
อืม
play a very good football.
นะครับ เฮดโค้ชชาวอิตาเลียนเนี่ยกล่าวว่าเป้าหมายของเราคือการคว้าชัยชนะในทัวร์นาเมนต์นี้ หากคุณต้องการไปถึงวันสุดท้ายของรายการนี้ คุณจะต้องเจอกับทีมเก่งๆ เขาไม่รู้ครับว่าเราจะต้องเจอกับใครในรอบต่อไป แต่ตอนนี้เนี่ยขอโฟกัส ตรงจุดนี้ก่อนนะครับ คือการเอาชนะทีมชาติไทยให้ได้ก่อน
อืม
หลังจากนั้นเนี่ยค่อยมาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้น ทุกคนพร้อมสำหรับการเล่นครับ เรามีนักเตะที่อายุน้อย แต่เรามีนักเตะที่ดีหลายคน เราจะตัดสินใจกันวันพรุ่งนี้เช้าครับว่าจะจัดทีมชุดไหนลงแข่งกับทีมชาติไทย แต่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย บางทีเนี่ยอาจจะมีนักเตะบางคนที่พยายามทำหน้าที่ออกมาให้ดีที่สุดในการซ้อมเพื่อที่จะมีโอกาสในการลงเล่นในนัดนี้
ครับ
สำหรับทีมชาติไทยครับลงสนามในเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม กลุ่ม F ไปแล้ว สอง นัดเนี่ยเก็บได้ สี่ คะแนน
อืม
มีโอกาสเข้ารอบสูงเลยนะครับ เกมนัดสุดท้ายรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยจะพบกับซาอุดิอาระเบียก็คือวันพรุ่งนี้เวลา สี่ ทุ่มตามเวลาประเทศไทย
ใช่ฮะ คือตอนนี้เรามีโอกาสลุ้นทั้งฐานะแชมป์กลุ่มแล้วก็รองแชมป์กลุ่มเลยนะ
ครับผมคาดว่าซาอุเนี่ยจะมีการ rotation ค่อนข้างแน่ครับ เพราะว่าแนวโน้มอ่ะอย่างที่บอกไปคือเขาอาจจะเข้าไปเจอกับญี่ปุ่น เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาอาจจะต้องเก็บนักเตะหลักๆ เพื่อที่จะรักษาความสดของนักเตะเอาไว้ให้ได้มากที่สุดนะครับ
อืม
ผลการแข่งขันที่เคยเจอกันมาทั้งหมด ห้า ครั้งหลังสุดของทีมชาติไทยกับซาอุดิอาระเบียเนี่ยซาอุทำได้ดีกว่ามากเลยครับซาอุชนะไป สี่ เสมอ หนึ่ง ยังไม่แพ้ทีมชาติไทยเลย
อืมพรุ่งนี้แหละ
นะครับ พรุ่งนี้จะแพ้ใช่ไหมฮะ
<laughs> พรุ่งนี้แหละ
อือหือออกตัวแรง
เราต้องมีครั้งแรกนะ
นะฮะครั้งสุดท้ายที่เจอกันนู่นเลยครับ สองพันสิบเจ็ด นะครับ
ครับ
ส่วนทีมชาติไทยเนี่ยมีปัญหาเรื่องแบ็กซ้ายครับธีราทรบุญมาทันเนี่ยมีปัญหาติดโทษแบน
อืม โดนแบน นะสะสมใบเหลืองครบ
นะครับ ใช่ครับผมทางอิชิอิเขาคาดว่านะอิชิอิจะโยกทางนิโคลัสมิเคลสันเนี่ยมาเล่นแบ็กซ้าย แล้วก็ให้สุพนันท์บริรัตน์เล่นแบ็กขวานะครับ
ใช่เพราะว่าสุพนันก็เป็นแบ็คขวาโดยโดย nature ของเขาอยู่แล้ว
ใช่ครับ